ไอซ์ครับเราชวนมาคุยกันอีกในประเด็นดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เคยเป็น Talk of the Town แล้วก็เงียบหายไปแล้วเมื่อวานที่ผ่านมาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดึงพื้นที่สื่อในฝั่งของตัว Finance ไปกันเยอะมากสำหรับสื่อการเงินนะครับนั่นก็คือ คลังคลังนี่คือกระทรวงการคลังนะครับคลังเปิดเกม Virtual Bank ไม่จำกัด license แค่สามรายขึ้นอยู่กับธปท.นะครับและจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดอีกพอสมควรเลยนะนะครับอยากให้ไอซ์อัปเดตรายละเอียดแล้วก็มุมมองว่าเป็นกลางเป็นลบต่อแบงค์และ บวกไม่บวกมากน้อยแค่ไหนสำหรับ conglomerate ตัวอื่นๆครับ
โอเค ก็จริงๆผมว่า การมาของของ new player เนี่ยอันนี้มันเป็นการเพิ่ม license นะเพิ่ม competitor นะครับยังไงก็เป็นลบ นะครับแต่เป็นลบเนี่ยของเดิมมันมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเรื่อง virtual bank ก็คุยมาปีกว่าแล้วนะครับแต่รอบนี้มันจะเป็นลบมากกว่าเดิมหน่อย นะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยทางธปทเนี่ยท่านมองว่า ลองทำแค่สามรายก่อนนะแล้วก็ดูว่า impact เป็นยังไงการดำเนินงาน operation เป็นยังไงนะครับแต่รอบนี้เนี่ยทางคลังบอกว่าคุณเปิดเสรีไปเลยไม่ต้องสามแล้วจะมีสี่มีห้ามีหก ก็ได้หมดนะครับดังนั้นอันนี้มันมันเติมภาพลบในเชิงการแข่งขันเข้าไปนะครับ ผมมองมันมันไม่ได้กระทบแค่แบงค์นะมันจะกระทบ non bank ด้วย นะครับ
อืม
มันจะมีสองแง่มุมในการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับ หนึ่งก็คือว่า virtual bank เนี่ยพอเขาเข้ามาในตลาดใหม่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำคือระดมเงินฝากเนาะเพื่อที่จะได้มีเงินตรงนี้ไปปล่อยกู้นะครับดังนั้นแคมเปญเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นรายใหม่เนี่ยก็จะต้องมีแคมเปญที่มันดึงดูดใจแหละเมื่อเทียบกับรายเก่าๆก็คือแบงก์พาณิชย์ที่มีอยู่กันในระบบเนี่ยให้ให้คนรู้สึกว่าอยากไปฝากเงินกับ Virtual Bank นะครับ
ก็ต้องเพิ่มดอกเบี้ย
นั้นก็ดอกเบี้ยก็ต้องดีหรือว่าฟังก์ชันต้องโอเคนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันกระทบแบงก์เดิมเนี่ยสอง สองด้านด้วยกันหนึ่งคือต้นทุนเงินฝาก นะครับอาจจะลงยาก
ต้นทุน
นะครับอาจจะต้องเพิ่มขึ้นหรือว่าต้องมี initiative ใหม่ๆเข้ามาแข่งกันเพราะว่าผมเชื่อว่าแบงก์เดิมก็ไม่อยากให้โดนดึงฐานเงินฝากไปอาจจะโดนดึงบ้างแต่ว่าคงไม่อยากให้โดนเยอะนะครับพวกฝากประจำฝากแบบไม่มีบัญชี
ใช่
no fix ถอนได้อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะต้องมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นมาแข่งกันก็กระทบต้นทุนด้านเงินฝากนะครับ อีกต้นทุนหนึ่งที่เป็นทางอ้อมก็คือว่า Virtual Bank เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่บริการออนไลน์ดิจิตอล นะครับเพื่อให้ลูกค้าแบบสะดวกสบายและเข้าถึงได้หมดเนี่ย แบงก์เดิมก็มีอยู่แล้วนะฮะพวก Mobile Banking เราก็ใช้ใช้กันอยู่ใช่ไหมครับอ่าผมเชื่อว่าเขาจะต้องมี CAPEX มีเงินลงทุนในตรงนี้ในส่วนนี้เพิ่มเข้าไปอีกเพื่อให้ระบบมันรองรับได้ดีขึ้นมันเร็วขึ้นมันไม่ล่มง่ายๆนะครับหรือมันมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามา เพื่อแข่งกันให้ให้บริการนะครับกับกับประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยฝั่งที่เป็น OPEX หรือเงินลงทุนเนี่ยก็น่าจะยังสูงอยู่ในด้าน ไอ ที สำหรับแบงก์ใหญ่ๆ นะครับนั่นก็จะมีสองส่วนก็คือว่าต้นทุนของแบงก์เนี่ยน่าจะยังอยู่ในขาที่เป็นขาขึ้นไม่ไม่ลงทั้งต้นทุนเงินฝากต้นทุนการบริหารงานจ้างคน
อืม อืม
ไอ ที ทำ ไอ ที ระบบในพวกนี้นะครับ แต่ฝั่งปล่อยกู้เนี่ยผมว่าแบงก์ไม่ค่อยกระทบเพราะว่า เกณฑ์ Virtual Bank เขียนค่อนข้างชัดว่าเขาอยากให้ไปปล่อยกู้กลุ่มที่ยังไม่เข้าถึงสินเชื่อแบงก์ไม่ได้ นะครับทีนี้ไปชนกับใครก็ชนกับ non bank นะครับเพราะ non bank ก็จับกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่าฝั่ง
ใช่
Digital Lending Personal Loan พวกนี้เนี่ยก็จะเห็นการแข่งขันที่มัน ดูเดือดมากขึ้นนะครับหลังจากที่มี
อืม
Virtual Bank เข้ามานะครับก็จะมีกระทบหมดเลยทั้งทั้งระบบนะครับแล้วก็ดีกับประชาชนแหละเพราะว่ามี
ครับ
choice มากขึ้นนะครับ
อืม ซึ่งเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมกับไอซ์ผมคิดว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าราคาหุ้นมันจะ react เลยนะ เพราะผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เอ่อ แต่เพียงแค่รายละเอียดมันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็
ครับ
เอ่อ เรามองเป็นกลางดีไหมไอซ์ คือ คือ คือถึงว่าเรายังคิดว่า อ่ะ อันดับแรกก่อนคือมันตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือผมเห็นมี Advance นะที่ออกตัวกับ เค ที บี แล้วก็ Gulf ถูกไหมอ่ะ
อืม
อันนี้คือหนึ่งกลุ่มนะ กลุ่มสอง กลุ่มสาม ตอนนี้เรา เราเห็นบ้างอย่างไอซ์ เช่นแบบของเราของไทยพาณิชย์กับคาเกาของ เอ่อ กลุ่ม เจมาร์ท เคยมีอยู่แว็บหนึ่งที่เหมือนจะทำนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ผู้เล่นคือเราเห็นแค่กลุ่มเดียว ไอ้กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ ตอนนี้มัน มัน มันฟอร์มตัวกันยังครับไอซ์
โอเคอ่าจะมี เอส ซี บี กับกาเกาแบงค์นะครับแบงก์เกาหลีนะครับอันนี้ก็ก็ก็เขียนค่อนข้างชัดนะครับเหมือนเขาน่าจะหา
อ่า
partner เพิ่มถ้าผมจำไม่ผิด โอ อาร์ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่าจะมีอยู่
อืม
สองสาม รายเดี๋ยวที่ที่เป็นอีกอีก consortium หนึ่งเข้ามานะครับ ก็มีอ่า เจมาร์ท ก็มีประกาศนะว่าจะทำเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ว่าแบงก์อื่นๆยังไม่ได้เห็นนะแล้วก็แล้วก็มีคนถามใน analyst meeting นะทุกคนก็ยังแทงกลางๆอยู่ว่าศึกษาอยู่ดูนู่นนี่นั่นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะยังไม่ได้แบบว่าออกมาชัดถ้าชัดเนี่ยก็มี
อืม
เอส ซี บี มี เค ที บี แต่ทีเนี้ย พอ license มันไม่จำกัดแค่สามเนี่ยไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีมีคน
อืม
apply เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องตามดูกันนะ